สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำในส่วนตัวการใช้งาน Google Photo บนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI รุ่นใหม่ๆนะฮะที่ไม่มีบริการ Google Service ติดตั้งมาในตัวเครื่อง หรือว่าที่ HUAWEI เรียกว่า AGPhone นั่นเองนะครับ เอ จี นะครับย่อมาจากคำว่า App Gallery นะครับ App Gallery ก็คือ Store หรือว่าแหล่งดาวน์โหลดอย่างเป็นทางการของทาง HUAWEI นั่นเองนะครับวิธีการแรกนะครับให้เราเข้าใช้งานผ่านเจ้าตัว App Gallery นะครับให้เราแตะเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ไปที่ฉันนะครับอ้อนะครับวิธีการนี้นะครับต้องสมัครในส่วนตัว HUAWEI ไอ ดี ก่อนนะครับโดยจะสมัครตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่าจะไปสมัครที่การตั้งค่านะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ผู้ใช้งานในบัญชีหรือว่าตัว HUAWEI ไอ ดี ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับด้านล่างตรงนี้นะครับจะเจอคำว่าตัวจัดการแอปด่วนแตะเข้าไปนะครับจริงๆแล้วถ้าเรายังไม่สมัครพอแตะเข้าไปตรงนี้เขาก็จะให้เราสมัครหรือว่าลงชื่อเข้าใช้งานก่อนนั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับเรามาที่ตรงช่องค้นหาด้านบนนะครับให้เราแตะไปเลยนะครับพิมพ์คำว่า Google Photo นะครับพิมพ์คำนี้ลงไปนะครับแตะไปเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะค้นหาบริการของ Google ให้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรูปแบบของเว็บไซต์นะครับแต่ว่าทาง HUAWEI จะนำมาให้ใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นก็คือทำเป็น Quick App ให้นั่นเองนะครับโดยให้เราแตะเข้าไปที่ Google Photo นะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะมีแถบสีเทาๆตรงนี้ขึ้นมานะครับให้เราแตะที่จุดไข่ปลาสามจุดเพิ่มไปยังหน้าจอหลักนะครับกดเพิ่มหลังจากนั้นเสร็จครั้งต่อไปนะครับเราสามารถที่จะแตะตรงนี้ได้เลยนะครับก็ทำให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อกี้ผมแตะเข้าไปนะครับมาลงชื่อให้เลยไม่ต้องตกใจนะครับพอดีว่าผมทำการทดสอบแล้วก็ลงชื่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครนะครับยังไม่ลงชื่อนะครับครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะให้เราลงชื่อตัวบัญชี Google ที่เราใช้งาน Google Photo อยู่นะครับแล้วก็ลงชื่อเข้าไปเลยนะฮะตอนนี้ก็มีรูปภาพนะครับที่ผมอัปโหลดไปนะครับคราวนี้นะฮะเรามาดูกันนะครับวิธีการจะดาวน์โหลดนะครับก็แค่ไปแตะที่ตัวอัลบั้มที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นเสร็จนะครับก็แตะที่ตรงนี้มาเลื่อนได้นะครับเลื่อนหลบหน่อยก็ได้ฮะแตะที่จุดไข่ปลาสามจุดนะครับกดเลือกถ้าเราจะเลือกหลายรูปนะครับพอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แตะที่จุดไข่ปลาสามจุดอีกหนึ่งครั้งคราวนี้กดดาวน์โหลดนะครับมันก็จะโหลดลงไว้ในตัวเครื่องของเรานะครับแต่ผมยังไม่ดาวน์โหลดนะครับหรือว่าถ้าจะดาวน์โหลดรูปเดียวเราก็แตะเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดแล้วก็กดเลือกดาวน์โหลดแบบนี้ก็ได้เลยเช่นกันเหมือนกันนะฮะก็แล้วแต่เลยนะครับคราวนี้ครับเรามาดูวิธีการอัปโหลดรูปภาพไปบ้างกันบ้างนะครับวิธีการอัปโหลดรูปภาพก็แตะที่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกที่โทรศัพท์ แล้วก็เลือกไปที่ในส่วนตัวไฟล์นะครับ พอเลือกไปที่ไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ถ้ามันไม่ขึ้นตัวแกลเลอรี่ลองแตะตรงนี้ก็ได้นะครับดูคำว่าแกลเลอรี่นะครับแล้วก็เลือกนะครับจากแกลเลอรี่ครับเช่นผมจะอัพรูปอะไรก็แตะไปได้เลยนะครับแต่ว่าวิธีการอัพรูปผ่านเจ้าตัว Quick App ตัวนี้นะครับผมพยายามหาวิธีเลือกหลายๆรูปภาพโดยการแกะตกกดค้างไว้หรือว่าแตะแตะนะครับมันก็ไม่ได้นะครับสรุปแล้วนะครับเขาจะให้เราอัพรูปได้ทีละหนึ่งรูปเท่านั้นนะเนี่ยมันจะเสียเวลานะครับสมมุติว่าใครมีรูปเยอะๆเราจะอัปโหลดรูปเข้าไปไว้ในส่วนตัว Google Photo ดังนั้นคราวนี้ผมจะมีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันทดแทนมาแนะนำกันนะครับโดยแอปพลิเคชันทดแทนตัวนี้นะครับคือแอปอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะออกมาก่อนนะครับแอปทดแทนตัวนี้นะครับชื่อว่าตัว Photo Tool นะครับ Photo Tool ตัวนี้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็ดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้ว เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวการดาวน์โหลดก่อนนะครับ อ่านี่ครับ อยู่ที่ตัวประวัตินะครับ แล้วก็ไปที่ตัวจัดการนะครับ แล้วก็ให้ดูนะฮะ ไปที่ดาวน์โหลดนะครับเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะเป็นตัวแอปตัวนี้นะครับ แอปชื่อว่า Photo Tool นะครับ ก็โหลดจากลิงก์ผมก็จะแอปนี้เหมือนกันนะครับ ก็ติดตั้งลงไปเลยนะฮะ คำถามหนึ่งคำถามครับหลายคนถามว่าถ้าไม่โหลดจากลิงก์ของพี่ได้ไหมนะครับ ไปโหลดจาก Google โหลดจากตัวเบราว์เซอร์ต่างก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ แนะนำว่าให้พิมพ์คำว่าตัว Photo Tool Premium ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ตัว Premium เนี่ย มันจะไม่สามารถ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เวลาเราอัปโหลดรูปภาพหรือดาวน์โหลดนี่แหละ มันจะไม่สามารถเลือกทีละเยอะๆได้นะครับดังนั้นก็จะเสียเวลานะครับ หรือว่าถ้าง่ายๆก็โหลดจากของผมก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จกด continue นะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะฮะพอกดอนุญาตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แตะคลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้นะครับ แตะเข้าไป แล้วก็เลือกในส่วนของตัวนะครับ log out แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกลงชื่อบัญชีในส่วนของตัว Google Photo หรือว่าบัญชี Gmail ลงไปนะครับ ผมก็จะลงชื่อก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราลงชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะซิงก์กับในส่วนของตัวบัญชี Google Photo ให้เรานะครับ แล้วก็จะมีรูปภาพที่เราอัปโหลดไปมาอยู่ให้ทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ทุ่งทานตะวันก็มาแล้วนะครับ แต่นี่เขากำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ มันก็เลยแบบรูปมันกำลังจะขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็ง่ายขึ้นนะครับ วิธีการใช้งาน เช่น เราจะโหลดหลาย ๆ รูปใช่ไหมครับ เราก็สามารถเลือกแตะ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 ได้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ จะโหลดทีละหลายรูป คราวนี้เรามาดูวิธีการอัปโหลดกันบ้างนะครับ วิธีการอัปโหลดตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแตะตรงนี้ได้เลยนะครับอ้อผมบอกก่อนนะครับ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Photo Tool ตัวนี้นะครับ จะได้แค่การอัปโหลดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะฮะ จะไม่สามารถลบรูปออกจากในส่วนของตัวอัลบั้ม Google Photo ได้ ถ้าจะลบรูปต้องไปใช้ในส่วนตัวเวอร์ชันที่เป็น Quick App นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อาจจะต้องไปใช้ตรงนี้แทน หรือว่าเข้าผ่านตัวเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าบนคอมก็ได้เช่นกันนะครับ ก็หรือว่าใช้คู่กันก็ได้ตามสะดวกเลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะอัปโหลดใช่ไหมก็เลือกตรงนี้ แต่เราก็เลือกผมจะเลือกจากแกลเลอรี่ก็แตะที่แกลเลอรี่นะครับ แล้วก็เลือกรูปที่ต้องการนะครับ คราวนี้ผมต้องการรูป เมื่อกี้ผมอัพรูปแรกไปแล้วใช่ไหมครับ ก็แตะได้เลยเห็นไหมครับ คราวนี้มันความสะดวกของมันก็คือว่ามันสามารถเลือกทีละหลายรูปได้ แตกต่างจากในส่วนของตัว Google Photo ที่ทำเป็น Quick App หน้าจอหลักนะครับ อันนั้นจะเลือกได้ทีละรูป คราวนี้ผมลองเลือก สอง รูปนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าอัปโหลด พอกดอัปโหลดเสร็จเขาก็จะบอกว่า Save to Google Photo ไหม กด Save นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกสร้างอัลบั้มใหม่หรือว่าอัลบั้มที่เขามีอยู่แล้วจะชื่อว่า Photo ทู แต่อันนี้ก็จะไม่สามารถไปใส่ในตัวอัลบั้มที่เป็นเราสร้างไว้อยู่แล้วได้นะครับ จะต้องเลือกใหม่นะครับ หรือว่ากดสร้างใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะไม่เปลี่ยนชื่อไม่กดบวกเพิ่มนะครับ ผมก็จะใช้ Photo ทู นี้เลยนะครับ ขนาดนะครับ เราก็มาปรับขนาดได้ เลือก Original ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จกดอัปโหลดนี่แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เขากำลังอัปโหลดรูปภาพ สอง รูปนี้ขึ้นในส่วนตัว Google Photo ให้เราอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแอปพลิเคชันทดแทนนะครับ ที่ทำให้เราใช้งานในส่วนของตัว service ของ Google ได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้เขากำลังอัปโหลดรูปภาพ สอง รูปที่ผม select หรือว่าเลือกไปนะครับ อันนี้ครับกำลังอัปโหลดรูปที่สองนะครับ คราวนี้ถ้าเสร็จแล้วเรามาดูที่ตัว Photo ทู กันนะครับ Photo ทู ตอนนี้มันมีรูปเข้ามาหรือยังนะครับ นี่ครับเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามา หนึ่ง รูป สอง รูปนะครับ เราดูครับเสร็จหรือยัง คราวนี้นะครับเรามาดูอีกครั้งนะครับ เราแตะที่ตรงนี้นะครับ เราก็เลือก refresh นะครับ เลือก refresh แล้วก็แตะเข้าไปดูรูปภาพนะครับ รูปภาพมันก็ที่เราเลือกมันก็ขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้ก็วิธีการง่ายๆนะครับ ในส่วนของตัวการอัปโหลดรูปภาพนะครับ บนในส่วนของตัวเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI ที่ไม่มีบริการ Google นะครับ สามารถใช้งานผ่านเจ้าตัว Photo ทู ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ อัปโหลดรูปได้นะครับ ดาวน์โหลดรูปลงเครื่องได้นะครับ หรือว่าใช้คู่กับ Google Photo ที่เป็น Quick App ตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ ก็ส่วนตัวผมนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้งานมากมายนะ ก็นานๆทีจะเก็บรูปภาพไว้ที่ตัว Photo ทีหนึ่งนะครับ ผมก็ใช้ในส่วนตัว Photo ทู แทนนะครับ ส่วนการจะลบจะอะไรค่อยไปจัดผ่านคอม เพราะว่าในคอมเนี่ยหน้าต่างมันใหญ่ มันทำได้สะดวกสบายมากยิ่งกว่านั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับใครดูแล้วถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Love Gadget ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ